นางเอกให้น้องเพชรน้องพ่อเป็น
เอามีไหมอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
พี่เพชรพี่พลอย
เอามี
กวนหน้าฮ้านแล้วพี่น้อง
อันบ่มีสิกล้ามาคุย
กวนหน้าฮ้านแล้ว <laughs>
นี่จะคุณละละ
นั่น
เตรียมตัว
เดี๋ยวผมไปเอิ้นให้
ทั้งหมด ทั้งหมดแถวตรง
ดีเขาพวกเข้าบ่เดี๋ยว หันหลังกลับหลังหันลูกเจ้า
อันนี้คือวัยรุ่นหน้าเวทีค่ะ
กลับหลังหันเบิ่ง
ไลฟ์สดวันนี้ อีกคนนึง เฮิบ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 
เอิ้นพระเอกหน้าไม่บ่แม่นเอิ้นอานันทชัย
เอากระหนาไม่ได้อล่ะนี่แหม่
อยู่หน้าฮ้านบ่ไปไส
เราไปเห็นมาใหม่
ไปเห็นมาแต่ใส่
เฮ็ดมาเมื่อก่อนนี่อยู่บน
<laughs>
อุ้ย
มาบุ่มแท้
หนี
เต้นหน้าฮ้านอย่างเดียวค่ะ พี่เพชรพี่พลอย
ซุ่มนี่เอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมเสียนแล้วนี่
เอาบ่แม่นทุ่มนี่ติ
เอาเอาเอา
บ่แม่นที่นี่บ่
บ่แม่นมันหนาไอ้ตัวนี้พระเอกที่ใส่ละ ออกมายับออก
ไป
ไปไป ไปพูดไปพูดพวกเจ้า
ทั้งหมดแถวตรง หน้าเดิน
เฮิบเฮิบเฮิบ <laughs> ดื้อคักเด้อพี่น้อง บ่ได้ย้านไผเลย
ว่าไม่ถึงกดกีฬาอีก
เดี๋ยวผมมีแนวฟัง
ไม่หยัง
ผู้แรกไม่ก็ผมอีกนี่
เออวางสั่น
สดๆเลยบอสติดตามทำ
ก็คือพอดองเลยตะกี้
<laughs>
ผู้ใด
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว <laughs>
หน้าคอยนี่นาเกิดมาคอยเป็นจังซี่โลดแล้วก็สิบอกให้
ตายก็บ่อย
พ่อกับแม่ข่อยผู้งามคือหยังเด้อข่อยบ่ได้ไปหาศัลยกรรมคือหมู่เจ้าเด้
เฮ้ย